สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ OIT Fast Track ทางลัดฉบับ OIT โดยเราจะมาศึกษาการจัดทำข้อมูลในข้อ o24 รายงานผลการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริตและประพฤติมิชอบประจำปีพ.ศ. 2567 พร้อมที่จะเจาะลึกในรายละเอียดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ องค์ประกอบด้านข้อมูลในข้อ O24 มี 1 องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 แสดงผลการประเมินความเสี่ยงและผลการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริตและประพฤติมิชอบ ประจำปีพ.ศ. 2567 ในองค์ประกอบด้านข้อมูล องค์ประกอบที่ 1 แสดงผลการประเมินความเสี่ยงและผลการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริตและประพฤติมิชอบ ประจำปีพ.ศ. 2567 จะต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยประกอบด้วย 1. เหตุการณ์ความเสี่ยง 2. ระดับความเสี่ยง 3. วิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยง และ 4. ผลการดำเนินการตามวิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยง สำหรับระดับคะแนนในข้อนี้มี 2 ระดับ คือ 100 คะแนน ในกรณีที่มีการเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และ 0 คะแนน ในกรณีที่เปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งนี้ยังมีข้อควรระวังในการจัดทำการประเมินข้อ O24 ได้แก่ 1. หน่วยงานแสดงผลการประเมินความเสี่ยง และผลการดำเนินการเพื่อจัดการความเสี่ยงการทุจริตและประพฤติมิชอบ ประจำปีพ.ศ. 2567 ไม่ครบถ้วนตามองค์ประกอบด้านข้อมูล และ 2. หน่วยงานแสดงรายละเอียดของเหตุการณ์ความเสี่ยง วิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยง และผลการดำเนินการตามวิธีการที่ไม่สอดคล้องกัน โดยข้อควรระวังทั้งสองข้อนั้น ถ้าผิดพลาดในข้อใดข้อหนึ่ง จะทำให้ได้คะแนนในข้อ O24 ไป0คะแนนทันที ดังนั้นผู้จัดทำข้อมูลต้องตรวจสอบความถูกต้องอย่างละเอียด ถ้าได้ทราบข้อมูลและรายละเอียดของการประเมิน OIT ข้อ O24 ไปแล้ว อย่าลืมทำการเตรียมข้อมูลและเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมิน ITA ด้วยนะคะ